เจอแล้วกระบะชนสาววัย 23 ก่อนถูกลากร่างไป 2 กิโลคนขับยืนยันไม่รู้ทับคนเหตุน้ำท่วมถนน เจอแล้วนะครับกระบะชนสาวอายุ 23 ลากไป 2 กิโลคนขับพบเป็นข้าราชการวัย 57 ปี อ้างไม่รู้ว่าขับรถทับอะไรไปบ้าง เหตุฝนตกน้ำท่วมถนนในคืนวันดังกล่าวนะครับ วันที่ 27 ตุลา 2565 จากกรณีที่นายมาศประสมศรีสุขอายุ 38 ปีนะครับ เข้าร้องทุกข์กับผู้สื่อข่าวว่านางสาวณรินีสีทองอายุ 23 ปี แฟนสาวถูกรถกระบะเฉี่ยวชนจนเสียชีวิต ก่อนที่ร่างนะครับแฟนจะถูกนะครับรถคันอื่นนะครับทับชนซ้ำอีก 4 คัน และถูกลากร่างไปไกลฝ่า 2 กิโล จากจุดที่โดนชนหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งตำบลสารกลางอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับเกิดเหตุกลางดึกของวันที่ 11 ตุลาแต่คดียังไม่มีความคืบหน้านั้น ความคืบหน้าล่าสุดนี่ครับที่สภ.ปลายบางนะครับพันตำรวจโท ทัศน์รัตปัดรองผกก.สสสภ.ปลายบาง พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนนะครับได้นะครับติดตามตัวไล่ภาพกล้องวงจรปิดในช่วงวันที่เกิดเหตุ จนพบ ทะเบียนรถกระบะต้องสงสัยโดยเป็นรถนะครับยี่ห้อโตโยต้ารุ่นไฮลักซ์นะครับ สีบอลทองทะเบียนนะครับนอนเนนพอพาน 9984 กทม จึงทำการแจ้งให้กับบุคคลที่กับครอบครองรถทราบก่อนนะครับเชิญตัวผู้ที่ขับขี่ในวันเกิดเหตุคือนายสนองยิ้มสโตอายุ 51 ปีนะครับอาชีพรับราชการมาสอบปรับคำเบื้องต้นที่โรงพักพร้อมกับนำรถคันดังกล่าวมาตรวจสอบนะครับจากการสอบสวนนางสาวเอนามสมมุติน้องสาวผู้ขับขี่กล่าวว่า วันนี้เวลาประมาณ 18 นาฬิกาขณะนั่งกินข้าวอยู่กับครอบครัวในบ้านได้มีตำรวจมาแจ้งว่ารถคันดังกล่าวได้ชนคนเสียชีวิตพร้อมเปิดหลักฐานเป็นภาพกล้องวงจรปิดทำให้ทุกคนในบ้านตกใจกันหมดเพราะไม่ทราบเหตุมาก่อน พี่ชายไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังบ่นแต่เพียงว่าฝนตกหนักน้ำท่วมถนนต้องขับรถไปส่งเพื่อนจากนั้นจึงขับรถกลับบ้านที่ย่านทวีวัฒนาโดยไม่ทราบว่าไปขับรถทับคน จนมาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดถึงกับตกใจพี่ชายเป็นคนรักรถมากขับรถ คนเดียวตลอด หลังจากให้ปากคำประมาณ1ชั่วโมงนายสนองนะครับคนขับรถได้เดินทางกลับไปทันทีโดยกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าคืนที่เกิดเหตุนะครับตนแค่ขับรถไปส่งเพื่อนภายในซอยดังกล่าวแต่ซึ่งตลอดทางนะครับในคืนก็มีฝนตกนะครับจำนวนมากและก็มีน้ำท่วมผิวถนนไม่รู้ว่าได้ขับรถทับอะไรบ้างจึงแสดงความบริสุทธิ์ใจเดินทางมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ไปตามจนถึงบ้าน ครับอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งข่าวนะครับก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นรถคันนี้ทับหรือเปล่าแต่ในกล้องวงจรปิดมันเห็นก็ต้องเอามาตรวจสอบกันและผลสรุปว่าใครเป็นคนชนหรือรถคันไหนเป็นคนชนกันแน่นะครับแต่ที่แน่ๆมีรถอีกประมาณสัก4คันที่ทับร่างไปเพราะว่ามองไม่เห็นเพราะรู้สึกว่าตรงช่วงนั้นมันจะมืดและฝนตกแล้วก็มีน้ำท่วมขังด้วยนะครับมีเหตุการณ์อะไรคืบหน้ามีข่าวอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ